ต่อมาของสบินก้าว ต้องกราบนมัสการพ่อท่านให้ช่วยอธิบายและให้คำนิยาม ต่อคำว่า ขาดความชอบธรรม นะ ให้ขยายความ ของคำว่าขาด ความชอบธรรม หลายครั้งในคำพูดคน จะบอกว่าหมอนี่ขาดความชอบธรรมแล้ว ออกไปได้แล้วและมันคืออย่างไรจริงๆขาดความชอบธรรม ก็ง่ายๆนะ นี่ยกตัวอย่างมาว่าเช่นฆราวาสขาดความชอบธรรม นักบวชขาดความชอบธรรม คือลักษณะใดครับ ขาดความชอบธรรม ก็หมายความง่ายๆก็คือว่ามันไม่ถูกกับไอ้หลักเกณฑ์มันไม่ถูกกับความที่ควรจะเป็น มันออกนอกลู่นอกทาง มันไม่ควรจะต้องเป็นเช่นนั้น ง่ายๆก็หมายความว่าอย่างนั้น นะ คำว่าธรรมะ หมายความว่าทรงอยู่เพราะฉะนั้นองค์ประกอบที่ทรงอยู่นี่ในทุก status quo ในทุกๆสถานการณ์ปัจจุบันขณะนั้นขณะนั้น นะ มันก็คือองค์ประกอบของในขณะนั้นประเดี๋ยวมันก็มีเหตุปัจจัยจรมาไปมาเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นไอ้ที่มันจะไปยึดมั่นถือมั่นเอาไว้ในลักษณะที่มันเกิดขึ้นใน ปัจจุบันธรรมนั้นๆเพราะอาตมาถึงบอกว่า ความจริงที่จริงจริงๆเนี่ยมันนิดเดียวระหว่างปัจจุบันกับจุดเล็กนิดเดียว พอเวลาเคลื่อนไป มันก็จะเปลี่ยนละเคลื่อนที่ก็เปลี่ยนละมีเหตุปัจจัยเข้ามาผสมอีก มันไม่มีอย่างเดิมไม่เปลี่ยนไม่คงที่อย่างเดิมมันก็ไม่ใช่ของอันนั้นแล้ว ดังนี้เป็นต้นพระพุทธเจ้าถึง สรุปความจริงมีสิ่งเดียวนั่นก็คือ คุณมีศูนย์ของกิเลสอย่างเที่ยงแท้มั่นคงแน่นอน คุณทำศูนย์นั้นอย่างมั่นคงนิจจังทุวังสัสตังคือกิเลสในศูนย์ของแต่ละคนเนี่ยทุกคนเลยตั้งแต่พระพุทธเจ้ายันอรหันต์เบื้องต้นอรหันต์ขีกโลโทก็ตาม ได้กิเลสนี่หมดศูนย์นะมันเหมือนกันหมดหนึ่งเดียว มีอันนี้เท่านั้นหนึ่งเดียวนอกกว่านี้ ไม่มีอะไรเป็นหนึ่งเลย สองหมดแย่งกันได้หมดมากน้อยกว่ากันได้หมดมิติต่างกันได้หมดทุกเหลี่ยมทุกมุม หลากหลายเยอะแยะไปเรื่อยๆ นะนี่ก็สำทับหรือว่าขย้ำย้ำซ้ำ จะเรียกว่ามันขยายก็ไม่ใช่ขยายสรุป จี้ลงไปเห็นว่าสัจธรรมหนึ่งเดียวนี่มันไม่ใช่เข้าใจได้ง่ายๆอยู่ในจุลวิยูหสูตร ไปอ่านดีๆเถอะ อ่านดีๆคุณจะหัวแตกง่ายๆเพราะมันยากที่จะเข้าใจจริงๆนะอ่านดีๆเถอะจุลวิยูหสูตรนะ